สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาวเวียงเหนือ Channel ค่ะ บริหารงานโดยป้าดาวตู้อ้วนกลมมือป้อมๆค่ะ วันนี้ป้าก็มีเมนูมาแนะนำเหมือนเช่นเคยค่ะ ป้านำการทำแกงส้มปลานิลน้ำเข้มข้นมาฝากค่ะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปป้าขอฝากกดติดตามหรือ Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ เข้าเรื่องเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันค่ะ ก็มีถั่วฝักยาว หัวไชเท้า หอมแขกหรือหอมแดงค่ะ พริกแดงจินดา มะขามเปียก พริกชี้ฟ้าแห้ง ดอกแค ผักกาดขาว น้ำปลา ปลากระป๋อง ปลานิล กะปิ น้ำตาลมะพร้าว กระชาย เกลือ และน้ำตาลทรายค่ะ สำหรับปลานิลป้าใช้ตัวเดียวค่ะ แต่หนัก หนึ่งกิโลกรัมเลยนะคะ ตัวใหญ่พอสมควรเลย เราก็ทำความสะอาดขอดเกล็ด ตัดคลีบกันก่อนนะคะ เมื่อทำความสะอาดปลาดีแล้ว เราก็ทำการตัดเป็นท่อนๆนะคะค่ะ เพื่อเตรียมไว้ทอดให้กรอบอะค่ะ ปลาตัวใหญ่จะตัดลำบากนิดนึง แต่ตัดไม่ต้องหนามากนะคะ จะได้แบบทอดให้กรอบไวๆตัวใหญ่ตัดยากจริงๆค่ะ อ่า ตัดเรียบร้อยแล้ว ล้างอีกสักหน่อยดีกว่า อ่า เมื่อตัดและล้างแล้วใส่จานพักไว้ก่อนนะคะ เราไปเตรียมกระทะดีกว่าค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมันเลยค่ะ จัดการทอดปลาเลยค่ะ กระทะป้าเป็นกระทะเหล็ก เวลาทอดปลาสดชอบติดกระทะนะคะ ป้าก็จะแก้ปัญหาโดยการเอาแป้งทอดกรอบโรยตัวปลาแบบบางๆนะคะ พอให้ตัวปลาเขาแห้ง จะให้จะทำให้ทอดแล้วปลาไม่ค่อยติดกระทะนะคะ อาจจะมีติดบ้าง แต่ก็น้อยกว่าการไม่ทาแป้งเลยค่ะ อ่า ปลาสุกแล้ว กรอบกำลังดีแล้ว ไม่ต้องกรอบมากนะคะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันพักไว้ รอน้ำแกงส้มเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเตรียมผักสด ไว้ใส่กับแกงส้มเลยค่ะ ผักสดอย่างแรกก็คือ ดอกแค จัดการเด็ดเกสรสีเหลือง แล้วล้างให้สะอาดเตรียมไว้เลยค่ะ ผักอย่างที่สองคือหัวไชเท้า จัดการล้างน้ำ และปอกเปลือก แล้วทำการหั่นเป็นท่อนๆ ไม่บางไม่หนาเกินไปนะคะ ใส่หม้อหรือถ้วยเตรียมไว้เลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปลวกพร้อมกันเลยทีเดียว ผักต่อมาคือผักกาดขาว หัวสวยขาวกรอบดีจังค่ะ ทำความสะอาดล้างให้สะอาดแล้วนำมา หั่นมาตัดเป็นชิ้นๆพอดีคำค่ะ เตรียมไว้เพื่อนำไปลวกเช่นกัน เดี๋ยว เอ่อ เราไปทำพริกแกงส้มกันก่อนดีกว่าค่ะ อ่า นี่ก็คือพริกแห้งที่เราเอาเม็ดออกหมดแล้ว แล้ว ได้แช่น้ำไว้แล้วจะได้เวลาไปปั่นจะได้แบบนิ่มๆ ปั่นง่ายค่ะ วันนี้ป้าจะทำเครื่องแกงโดยการปั่นนะคะ ไม่โขลกแล้ว เขาพัฒนาแล้วนะตัวเอง เครื่องปั่นซื้อมาน่าจะเกินสองปีแล้วแหละ ป้าก็ตลกตัวเอง ของใช้แท้ๆแต่ซื้อมาเก็บ วันนี้จะลองเอามาแบบ ปั่นพริกแกงส้มเป็นปฐมฤกษ์เลยค่ะ อาจจะเก๊กกลางๆนิดนึงนะคะ เครื่องพริกแกงป้าได้เตรียมไว้แล้ว พริกแกงส้มก็ ของป้าก็จะใส่หอมแดง หอมแดงหรือหอมแขกนะคะ แต่ของป้าเป็นหอมแขก พริกแดงจินดา พริกชี้ฟ้า กระชาย กระ กะปิ เกลือ น้ำตาลทราย น้ำแช่พริกและ ปลากระป๋องค่ะ ส่วนน้ำ ส่วนน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว และน้ำปลาจะเป็นส่วนของเครื่องปรุงรสค่ะ เรามาทำการปั่นพริกแกงส้มกันเลยดีกว่า ใส่พริกลงไปก่อนใครเลยค่ะ อาจจะมีหอมแขกปนลงไปด้วยไม่เป็นไรเพราะมันอยู่ด้วยกัน แต่ความจริงน่าจะใส่ทั้งหมด ทีเดียวแล้วปั่นทีเดียวได้นะคะ แต่พอดีป้ายังไม่แน่ใจในเครื่องปั่น ลองปั่นทีละอย่างก่อนนะคะ จัดการปั่นพริกเลยค่ะ อืม ละเอียดใช้ได้อยู่ค่ะ ตามด้วยกระชาย ซึ่งจะแข็งหน่อย อ่า ละเอียดอยู่ ต่อมาก็เอาหอมแขกลงเลย อ่า เทออกให้หมดค่ะ นี่ป้าก็ตื่นเต้นกับเครื่องปั่นอยู่ อ่า ใส่กะปิหอมๆลงไปด้วย เมื่อทุกอย่างละเอียดดีแล้วสุดท้ายใส่ปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ เอาเฉพาะตัวปลานะคะ ไม่ต้องใส่น้ำลงไปด้วย ปั่นแป๊บเดียวนะคะ ปลากระป๋อง อ่า พริกแกงเราปั่นเรียบร้อยแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เรามาลวกผักกันเลยค่ะ ทำไมถึงป้าถึง มาลวกผักตอนนี้ เพราะว่าป้าจะเอาน้ำผัก น้ำลวกผักเนี่ย มาทำเป็นน้ำแกงส้มด้วย นำหม้อน้ำซุปขึ้นตั้งไฟเลย น้ำซุปของป้า คือน้ำต้มโครงไก่ที่ป้าทำสต๊อกแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ใส่หัวไชเท้าลงไปเลยไม่ต้องรอให้น้ำเดือด หัวไชเท้าจะช่วยให้น้ำซุปเรากลมกล่อมอีกแรงค่ะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ ดูว่าสุกหรือยัง ดูจากสีค่ะ เมื่อสุกแล้วเขาจะเปลี่ยนจากสีขาวขุ่นเป็นขาวใสค่ะ แสดงว่าสุกแล้ว ตักขึ้นพักไว้เลย ลวกผักชนิดต่อไปเลยค่ะ เอาผักกาดขาวลงเลย สุกง่ายค่ะ โยนใส่น้ำร้อนคน สี่ห้า ทีก็ตักขึ้น น็อกน้ำเย็นที่เตรียมไว้เลย จะได้คงความหวานกรอบไว้ ตามด้วยดอกแค สำหรับดอกแคร้อยตรงหัว วันเขาสุกด้วยนะคะ จะได้ไม่ขม ลวกผักเสร็จแล้ว ผักเต็มถาดเลย เราลวกแบบยังคงความหวานกรอบไว้อยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำซุปจากโครงไก่และน้ำผักที่เราลวกแล้ว ได้เวลาปรุงน้ำแกงส้มแล้วค่ะ ให้น้ำแกงเดือดก่อนนะคะ เมื่อเดือดแล้วค่อยนำพริกแกงที่ปั่นไว้ลงค่ะ เทออกมาให้หมดเลยนะคะ น้ำแกงของเราจะได้เข้มข้น นั่นแหละ กวกๆออกให้หมด เทออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว และ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เกลือ อ่า แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ หลังจากนั้นเราจะเบาไฟลงนะคะ แล้วใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยค่ะ และให้ชิมรสชาติว่า เปรี้ยว หวาน เค็ม โอเคหรือยัง เสร็จแล้วก็ ให้เพิ่มไฟ ให้ไฟให้น้ำแกงเดือดสักพักหนึ่ง ก็ เตรียมที่จะเสิร์ฟได้ค่ะ แหม ที่บ้านป้าคนรอกินบอกหิวข้าวแล้ว ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ป้าจะตักเสิร์ฟเป็นชุดๆอย่างนี้นะคะ ปรุงกันเป็นถ้วยๆไป ไม่ทำทั้งหมดลงหม้อทีเดียวนะคะ ทำแบบนี้อร่อยค่ะ น้ำแกงเข้มข้น ผักยังคงความหวานกรอบ ปลาก็ทอดกรอบ อร่อยเข้ากันมากเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ลองทำกันดูนะคะ ค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ และป้าต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามให้ป้าแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ และขอบคุณที่รับชมกันค่ะ ฝากคลิปตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ